ตอนที่7ใจเจ้าเอ๋ย เซียวจุนรู้สึกโมโหจนหูแดงไปหมด เหตุใดถึงถูกข้ามหน้าข้ามตา ท่านอ๋องทำไมใจร้ายใจดำกับตนถึงเพียงนี้ คิดไม่ผิดหรอกที่จะสละตำแหน่ง ไม่อยากเห็นอะไรที่มันรำคาญใจ ให้มันพ้นตาไปเสีย ยามใดที่เขาสมรสกับเหมียวอิง ทุกสิ่งอย่างก็คงจะหวานชื่น แต่ที่โกรธมากในตอนนี้ก็คือถูกสั่งให้ไปเอาน้ำจันมาให้ ดื่มแล้วจะอยู่กับสตรีเพียงลำพัง พบเจอเหตุการณ์เช่นนี้ มีหรือใครจะรับได้ ร่างบางเดินกระฟัดกระเฟียดลงไปชั้นล่าง ระหว่างนั้นก็เจอเหมียวอิงที่หัวกระไดพอดี นางกำลังจะมาที่ห้องท่านอ๋องในอีกฟากหนึ่ง ทั้งคู่มองหน้ากัน สีหน้าแววตาของหญิงงามผู้นั้น หากเป็นผู้ชายที่ชื่นชมในสตรีก็คงจะดูไม่ออก แต่ว่าเซียวจุนนั้น ผู้ไม่ได้ฝักใฝ่สตรีเพศ แถมอยู่ในฐานะที่เหมือนจะเป็นศัตรูกันอย่างไรอย่างนั้น คราวก่อนที่นางไปถวายตัวถึงตำหนักท่านอ๋องในยามวิกาล เซียวจุนก็เข้าไปขัด ทั้งที่ไม่ได้อยากจะไปแท้ๆ มาบัดนี้คิดทบทวนแล้วว่าจะปล่อยให้เป็นไปตามที่ท่านอ๋องอยากจะทำ ให้มันสิ้นเรื่องไป ทั้งคู่มองหน้ากัน ว่าที่พระชายาลำดับที่สองย่อตัวให้เล็กน้อยตามมารยาท นางก้มหน้าหลบสายตา ทำทีไม่กล้าที่จะต่อกรใดๆ ร่างบางหายใจเข้าลึก ไม่มีคำเสวนาใดก็เดินลงบันไดมาเพื่อจะมารับเมรัยขึ้นกลับไปถวาย ใช้เวลาอยู่สักพัก น้ำจันรสเลิศก็ถูกเตรียมใส่ถาด พร้อมกับจอกสำหรับดื่มสุราอีกสองจอก มือเล็กนั้นยกถาดขึ้น กลับขึ้นไปบนบันไดชั้นสูง คิดไปคิดมา เขาก็ทำเหมือนว่าตนนั้นเป็นข้ารับใช้ โมโหจนไม่รู้จะโมโหอย่างไร ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูก่อนที่จะเปิดมันออก เพราะว่าไม่อยากเป็นการเสียมารยาท คิดแต่ว่าสองคนนั้นก็คงจะกำลังใกล้ชิดสนิทสนม แต่พอเปิดประตูเข้าไปกลับพบว่าไม่มีใครอยู่ในนั้น มือเล็กก็ยกถาดไปวางเอาไว้แล้วหันซ้ายแลขวา ใจหนึ่งก็อยากกลับออกมาให้มันสิ้นเรื่อง ไม่อยากรู้อยากเห็นอะไรทั้งสิ้น พลันก็ได้ยินเหมือนมีคนอาบน้ำอยู่ด้านในห้องอาบน้ำที่มีฝาบางๆกั้นเอาไว้ เซียวจุนหูแดงจนเหมือนจะสุกให้ได้ ยังไม่ทันไรก็เข้าไปอาบน้ำกันแล้วหรือ เหตุใดจะต้องโมโหถึงเพียงนี้ก็ไม่ทราบได้ รู้แต่ว่ามันโมโหจนมือเล็กสั่นระริก เสียงอาบน้ำดังอยู่ด้านในพอให้ได้ยิน กับคนตัวบางที่กำหมัดพยายามจะข่มใจไม่ให้โกรธ หายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายอารมณ์ ขาหนึ่งบอกให้ก้าวถอยหลังออกไปจากตรงนี้เสีย กับขาอีกข้างบอกให้เข้าไปดูให้มันเห็นกับตาว่าท่านอ๋องกำลังสรงน้ำอยู่กับสตรีเพศจริงๆ ครืด ข้าเอาน้ำจันวางไว้ตรงนี้ กล่าวรายงานให้เขาทราบว่าที่เปิดเข้ามานี้ เพราะว่าจะแจ้งเรื่องสุราเมรัยที่สั่งให้ไปเอา สายตาก็กวาดมอง พบว่าท่านอ๋องนั้นอยู่แต่เพียงผู้เดียว อกกว้างของเขาอยู่พ้นเหนือน้ำด้านบน ผมที่สยายลงมาประบ่า เซียวจุนหน้าแดงก่ำ ก้มหน้าหลบสายตา วางมันไว้ตรงนั้น แล้วเจ้ามาตรงนี้ คือข้า จะมีสักครั้งไหมที่เจ้าไม่เถียงข้า ก็ท่านอาบน้ำอยู่ ข้าจะไปหาที่หลับที่นอน เซียวจุน เขาเรียกชื่ออีกคนเสียงเรียบ แต่มันเป็นการบอกว่าเขาสั่งอย่างจริงจัง คนตัวบางถอนหายใจแล้วก็เดินมาใกล้ ท่านจะสั่งข้าทำอะไรอีก ถ้าจะให้ข้านั่งรินสุราให้ท่านกับนางแล้วล่ะก็ บอกเลยว่าข้าไม่ทำ ปฏิเสธไว้ก่อนกับเรื่องที่ไม่ทำแน่ๆ อีซานยิ้มเล็กน้อย ท่านยิ้มอะไร เจ้านั่งลงก่อน ข้าไม่อยากนั่ง คนตัวสูงนั้นเงยหน้ามองจดจ้องสายตา ถึงแม้เขาจะไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่สุดท้ายแล้วคนตัวบางก็นั่งลงใกล้ๆกับขอบอ่างไม้ รู้ว่าท่านอ๋องนั้นดุและชอบบังคับ ถึงยามนี้อยากจะต่อต้านไปเสียทุกอย่าง แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมนั่งลงอยู่ดี มือเรียวยาวนั้นยกขึ้นแล้วยื่นมาแตะที่หน้าผากของอีกคนเบาๆ เซียวจุนผงะตัวหนี เจ้าน่ะ เล่นซนจนได้เรื่อง วันหลังอย่าซนอีก เขากล่าวแบบนั้นเหมือนดุเด็กดื้อ คนตัวบางหันหน้าหนีแล้วทำหน้าบึ้ง อาบน้ำแล้วพักผ่อน ไม่ต้องไปนอนห้องผู้ติดตามหรอก คนอื่นเขาน่ะเหนื่อยมาทั้งวัน ถึงยามนี้ก็คงจะเข้านอนกันแล้ว เจ้าเป็นเด็กดีสักวันจะได้ไหม ท่านอ๋องแปลกไปราวกับไปกินยาผิดขนาน ไม่ก็เมาสุราเมรัยหรืออย่างไรกัน ถึงได้พูดจาแปลกประหลาดแบบนี้ สีหน้าแววตาเจ้าเป็นวิตก ข้าจะไม่ทำกับเจ้าเช่นคืนนั้นหรอก เจ้าวางใจเถอะ ฮึใช่สิ ความจริงแล้วหญิงงามที่ท่านหมายปองล่ะ เห็นเดินสวนทางขึ้นมากับข้า บัดนี้ นางยังไม่ถึงห้องท่านหรอกหรือ ข้าน่ะให้นางไปนอนอีกห้องหนึ่งแล้ว ในเมื่อยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งจากฮ่องเต้ ทุกอย่างก็ยังคงเป็นเช่นเดิม อีซานกล่าว ถ้าอย่างนั้นกลับไปคราวนี้ ท่านก็รีบไปทูลเรื่องให้ฮ่องเต้ทราบโดยเร็วสิ ข้าก็จะได้กลับบ้านข้า ท่านก็จะได้สมรสกับนาง ทุกอย่างจะได้จบเสียที พูดไปแบบนั้นแล้วก็ออกจากห้องน้ำไป เมื่อท่านอ๋องอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ออกมาพบว่าคนตัวบางไม่ได้ออกไปไหนยังคงนั่งเก็บพับผ้าอยู่ตรงนั้น ไปอาบน้ำเสียแล้วมานอนตรงนี้ เขาสั่งเสียงเรียบเช่นเคย เซียวจุนกลายเป็นคนตัดสินใจไม่ขาดตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนป่านนี้คิดจะไปไหนก็ไปแล้ว บอกไว้ว่าจะไปนอนห้องผู้ติดตาม ป่านนี้ก็จะต้องออกไปแล้วแน่ๆ เหตุใดยังคงนั่งรออยู่ตรงนี้ ข้าจะไป คนร่างสูงไม่ได้พูดอะไร แต่จดจ้องใบหน้าไม่วางตา สุดท้ายเซียวจุนจึงยอม ด้านเหมียวอิงว่านางถูกสั่งให้ไปนอนอีกห้องหนึ่งที่ติดกัน คิดไปคิดมาก็เป็นวิตก จะเอาอย่างไรดี เพราะว่าแผนที่หนึ่งดูเหมือนจะติดขัด หรือว่านางควรเริ่มแผนที่สอง ในช่วง3 วันนี้ที่มีงานราชการนางจะต้องจัดการว่าที่พระชายาลำดับหนึ่งให้สิ้นไป พูดพลางก็ร่างจดหมายกับตาประทับที่กำไว้อยู่ในมือ ส่วนห้องท่านอ๋องยามดึกนั้น ก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดดังขึ้น